กราบเรียนคณะกรรมการ ผมนายพันธ์วิรา รื่นพล อยู่สาขาช่างอุตสาหกรรม จะมานำเสนอโครงการพืชผักสวนครัว ความเป็นมาและความสำคัญ การปลูกผักสวนครัวเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ ทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคม และเชิงแวดล้อม ในอดีตการปลูกผักสวนครัวถือเป็นวิถีของคนในชุมชนที่พึ่งพาตนเอง แต่ในปัจจุบันความสำคัญของการปลูกผักสวนครัวกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เนื่องจากหลายปัจจัย เนื่องจากค่าของพืชที่สูงขึ้น และยังส่งผลถึงการจัดหาที่อยู่อาศัยซึ่งคนรุ่นใหม่นิยมเช่าเป็นคอนโดหรือทาวน์เฮาส์ขนาดเล็ก ไม่มีพื้นที่สำคัญสำหรับเพาะปลูก ผู้จัดการโครงการจึงเห็นควรศึกษาการปลูกผักด้วยไฟปลูกซึ่งเหมาะกับผู้ที่ไม่มีพื้นที่สำหรับเพาะปลูกชัดเจน ใช้พื้นที่เล็ก ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องแสงแดดเพียงพอหรือไม่ ขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการ เตรียมแปลงผักทั้งวิธีธรรมชาติและวิธีปลูกด้วยไฟปลูกผัก ทดลองปลูกผัก บันทึกการเจริญเติบโตของผักทั้งสองแปลง สรุปผล ขั้นตอนและระยะเวลาในการดำเนินงาน ขั้นตอนการการเตรียมแปลงผักมิถุนายน ทดลองปลูกผักมิถุนายนถึงกรกฎาคม บันทึกการเจริญเติบโตของผักมิถุนายนถึงกรกฎาคม สรุปผลสิงหาคม ประโยชน์ที่คาดจะได้รับ ได้ทราบถึงการเจริญเติบโตของการปลูกผักด้วยไฟและเทียบกับวิธีธรรมชาติ งบประมาณค่าหลอดไฟปลูกผัก สองร้อย บาท ค่าไฟปลูกผัก สองร้อย บาท รวมเป็น สี่ร้อย บาทครับ จบนำเสนอครับ ขอบคุณ